ก็ใช้มุมกล้องช่วยบ้าง แต่ว่าตอนนี้พี่มิกเขาไฟเขียวตลอดทั้งเรื่องแล้วนะคะก็
ใช่ค่ะ
ยังไงก็ติดตามได้สำหรับพระเอกผิวเข้มคนนี้ แล้วก็มีสาวชมพู่ด้วยเป็นนางเอก
อือหือ
สาวเบนด้วยเรื่องนี้ชีแรงจริง ๆ สวยด้วยนะคะ
ค่ะ
ได้ทางวันเดือทุกวันจันทร์อังคารนะคะ ทางช่อง 3 2 ทุ่มครึ่งละครเรื่องเมียแต่งนั่นเองนะคะใกล้ใกล้ใกล้จะจบแล้วมั้งช่วงนี้กำลังเข้มข้น
ใช่ใช่
เออนะ
แต่พี่ไม่ได้ดูพี่ไม่มีเวลาดู
<laughs> ค่ะ
เพราะว่าพี่ก็นอนอย่างเดียวเลยพอหยุดพี่ก็นอนไม่ได้ไปไหน
นอน นอนมาราธอน
นอนตีพุงอยู่บ้านสบายใจเฉิบมากเลยนะ
<laughs> นะ ค่ะ
อันดับนี้เลยดีกว่าค่ะอันดับที่8ค่ะ อันดับที่8นะคะเป็นเรื่องราวของ คุณแมงมุมและก็คุณดอลล่าโอ้ย
แมงมุม
สวีทมากเลยเพิ่งล่าสุดเพิ่งแบบว่ามีพิธีแต่ง
ใช
มั่น่กันไปด้วยนะคะสำหรับ
ใช่ เลิศมาก
คู่นี้นะคะสมเกียรติมากๆเลยสาวสวยคนนี้นะคะคุณแมงมุมแล้วก็หม่อมราชวงศ์ศรีคำรุณหรือว่าคุณดอลล่านี่เองนะคะซึ่งคุณแมงมุมเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
เป็นลูกหัวแก้วหัวแหวนเลยนะของท่านมุ้ยนะคะหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลนี่เองนะคะโอ้โหเป็นอะไรที่ไฮโซกันทั้งคู่เลยก็ว่าได้นะคะและที่สำคัญเนี่ยจะบอกว่าเป็นครั้งแรกเลยนะคะที่แบบว่าทั้งคุณแมงมุมแล้วก็แฟนหนุ่มนะคะควงคู่กันออกงานเพื่อโชว์พลังรัก
ใช่แล้ว ค่ะ
ครั้งแรกในพิธีมั่นปกติจะไม่ไงก็พิธีมั่นนี่แบบเป็นพิธีที่ใหญ่มาก
สุพลังรัก เออไม่ออก ใช
ไฮโซนี่แบบโอ้ยไปกันเต็มเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับคู่รักคู่นี้เนี่ยปกตินะคะถ้าแมงมุมเนี่ยไปออกงานนะคะพี่ดอลล่าเนี่ยเขาก็จะไปด้วยอยู่แล้วค่ะตรงนี้นะคะก็บอกว่าไปเดินแบบคู่ก็คงไม่อะนะพอดีแบบว่ายังไงงานนี้เนี่ยพี่ดอลล่าก็แบบว่ายืนอยู่เฉยๆอะไรอย่างเงี้ยนะ
่ ค่ะ อืม ค่ะ เออ
คุณแมงมุมเขาก็บอกไปเดินแฟชั่น
ค่ะ
กันซะมากกว่านะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยแมงมุมนะคะบอกว่าอันนี้เป็นแหวนมั่นค่ะถามพี่ดอนนะคะก็บอกว่าพี่ดอลล่าเนี่ยคุณแม่ให้มาอีกทีนึงเหมือนกันนะเป็นแหวนของคุณแม่แต่ไม่ใช่แหวนที่คุณพ่อใช้มั่นคุณแม่นะ
อ่า เออ
ถ้าเป็นแบบแหวนที่คุณพ่อใช้มั่นคุณแม่นี่เป็นอะไรที่ขลังนะแล้วก็แบบว่าเหมือนเป็นการสืบทอดมาให้ลูกอะ
มันดูเป็นแบบ ใช
เพชร่น่าจะกระหลัดใหญ่
เออเราก็ไปให้แบบอีกหน่อยเราก็ไปให้ลูกเราต่ออะไรอย่างงี้
ให้ลูกต่อไงเผื่อเป็นมั่นสาวอะไรเงี้ยเนาะมันดูเหมือนเป็นแหวนประจำตระกูลนะให้เป็นแบบทอดๆไปแล้วไม่ต้องไปซื้อแหวนใหม่เนาะบางที่แบบว่าบางตระกูลก็ทำเหมือนกันนะแหวนวงนี้เหมือนเป็นแหวนประจำตระกูลที่แบบว่าคุณพ่อมั่นเสร็จใช่ไหมก็ให้คุณลูกเนี่ยไปมั่นสาว
น่ารักอ่ะ ใช่เออ <laughs> เหมือนแบบ อืม ให้ลูกบ้านสาวให้คุณหลาน
มันก็รู้สึกว่าเหมือนเป็นความภาคภูมิใจเหมือนกันนะแบบว่าโอ้โหเป็น
จริงๆจริงๆ
จากคุณแม่มาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ เออ
นอกจากนี้เนี่ยจะมีพิธีแต่งงานเมื่อไหร่นะคะทางดอลล่าเนี่ยบอกว่าก็ต้องรอโปรดเกล้านะคะพระราชทานน้ำสังก่อนจึงจะกำหนดวันได้ตรงนี้นะคะก็คงประมาณปลายปีนี่แหละส่วนคุณแมงมุมนะคะก็แบบว่ามีคิดไปเรื่อยเหมือนกันคิดว่าเยอะก็สนุกดี
ค่ะ ค่ะ อ่า
แต่งานมั่นนะคะในพิธีไทยเนี่ยก็ไปเหมือนกันนะงานแต่งก็แบบว่าเป็นแบบฝรั่งด้วยนะคะให้คนที่มาแต่งตัวกันสวยๆเลยก็ว่าได้ค่ะ
ค่ะ อืม
ส่วนพี่ดอลล่าเนี่ยแบบว่าเล่นบอกรักกันต่อหน้าสื่อโอ้ย นายฉา
โอ้ย
ตาร้อนกันแบบว่า
เอ้ยเอาน้ำสาดพุ่ม
เยอะแยะมากมาย อันนี้แค่บอกรักนะอย่างคุณก้อยคุณโย่งนี่เขาแบบขอแต่งกันแบบกลางคอนเสิร์ตอ่ะ
ใช
อันนี้ที่น่าอิจฉามากอ่ะ
่ นั้นเลิศ
ดูภาพเราก็เห็นแบบน้ำตาจะไหลแทนคุณก้อย
เรายังไม่เห็นภาพแต่เรามีเห็นเหมือนมีคนมาเป็นกระแสเยอะว่าแบบน่าอิจฉาเลย
เห็นแล้วแบบว่ากลางคอนเสิร์ตเลยแบบ
น่ารักใช่ไหม
โอ๊
ร้องเลยเปล่า
ยสงสัยเราไปหาแฟนเป็นนักร้องเผื่อจะแบบว่ามาขอแล้วแต่งเวลาเราไปดูคอนเสิร์ต
เอ อถูกต้อง
อูเซ่
ทุกคนก็จะหันมามอง
แต่งงานกับผมไหมคะโอ้ย ขนลุก
แค่พูดก็จี๊ดแล้วนะ
ใช่ปกติจะมีแบบว่าขอธรรมดานะ
น่าใช่ริมทะเล
เราก็เฉยๆไม่ขอแบบว่าขอแบบติงตองอะ
อะไรอย่างนี้ไม่มีคนรู้ เขาแบบที่
ไอเราก็ไม่แต่งหรอกอะไรอย่างเงี้ย
แน่ๆแสดงว่ามีคนขอแล้วแน่
พี่มีเคยขอหลายคนแต่พี่ไม่เอา พี่ไม่อยากแต่งพี่ยังไม่อยากแต่งงานชีวิตพี่ยังอีกยาวไกล
ๆยังอีกยาวไกล
เอาไว้สัก30กว่าๆกัน
สู้ต่อไปนะฮิวโก้
อันนี้ก็จะ 30แล้วเนี่ย30แล้วเนี่ยปีเนี่ยดูแก่พิลึก
ยัง
งามพี่ก็ยังงามอย่างมีคุณค่าอยู่
ใช่ยังงามยังมีคุณค่าอยู่นะคะเป็นนางสาวไทยเลย
ค่ะ
นะคะก็จบแล้วเหรอคะข่าวจบแล้วนะคะก็มาต่อกันที่อันดับนี้กันเลยค่ะอันดับที่ 7ค่ะ
จบเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ
อันดับที่7นะคะเป็นข่าวของคุณเป้แผน
ค่ะ อือหือ
อันนี้ก็เรียกได้ว่ารับรางวัลลูกกตัญญูแล้วก็คุณแม่ดีเด่นประจำปีนี้นะคะก็ควงคุณแม่ระเบียบสียี่ทองอันนี้เป็นคุณแม่คุณเป้แต่ว่าคุณแพน่เนี่ยก็ได้รับรางวัลเหมือนกันคุณแม่นวล
ค่ะ ใช
นง
อือหือ
แต่ว่ามาไม่ได้เพราะว่าติดถ่ายละครก็เลยเจอแต่หนุ่มเป้นะคะก็เลยโดนสัมภาษณ์ว่ารู้สึกยังไงบ้างเขาก็บอกว่าภูมิใจมากๆเลยกับรางวัลนี้ก็คือคุณแม่เลี้ยงลูกยังไงคือเลี้ยงไปเลย
ค่ะ เลี้ยงไปเลยใช่ป่ะ
เลี้ยงไปเลยอยากให้ทำอะไรก็ทำไปเลยอะไรเงี้ยแต่ขอเรื่องเดียวยาเสพติด
อือหือ
อันนี้นะขอแค่เรื่องเดียวนะคะว่าแบบว่าอย่าไปยุ่งเด็ดขาดเลยเพราะว่ามันเป็นสิ่งไม่ดีก็คุยกับคุณแม่ว่าแบบอีกหน่อยโตมาเหมือนกับเด็กๆคุยกันอีกหน่อยโตมาก็จะทดแทนบุญคุณอะไรอย่างนี้แค่นี้คุณแม่ก็ปลื้มใจแล้วนะคะ
อื ม ค่ะ
แต่ว่าได้รับรางวัลพร้อมแพนเค้กเลยแต่ว่าแพนเค้กไม่ได้มา ตื่นเต้นไหมอะไรอย่างนี้เขาก็บอกตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกยินดีด้วยกับสาวแพนเค้กนะคะแต่ก็ถามคุณแม่ว่ามีสเปคไหมลูกสะใภ้อะไรอย่างนี้นะคะเขาก็บอกว่าไม่มีสเปคลูกชอบแม่ชอบหมด
จ้ะ อือหือ
เพราะฉะนั้นนะคะทางที่ดีต้องเข้าทางคุณแม่
โอ้โห
อันนี้นะคะก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ส่วน คุณแม่เนี่ยก็ไฟเขียวทุกคนที่เข้ามาแต่ถ้าถามว่าแพนเค้กผ่านไหมเนี่ยคุณเป้ก็แบบให้ไปถามคุณแม่ผมไม่เกี่ยวแล้วก็ออกอาการแบบเขินสุดฤทธิ์เลยนะในนี้เขาบอก
อ่าฮะ ค่ะ ค่ะ
คุณเป้หน้าแดงสุดฤทธิ์อะไรอย่างนี้นะคะอย่างนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยกับลูกกตัญญูปีนี้มีอีกตั้งหลายคน
ใช่แล้ว
คุณบอยปกรณ์ด้วยนะแล้วก็
ใช่
คุณปุ๊กลุกปุ๊กลุก
แต่คุณเป้นี่เท่นะ
ใช่นะคะ
ได้เป็นแบบว่าลูกกตัญญูไม่น่าเชื่อ
เนาะ ไม่น่าเชื่อเลยเหมือนกัน
ดูเป็นหนุ่มเซอร์ขนาดนี้
ใช
ดูแบบว่าน่าจะแบบว่าเป็นคนโลกส่วนตัวสูงไม่ค่อยสนใจอะไรเงี้ย
่ ถูกนึกว่าจะมันจะร้องแต่มาเล่มาเล่อะไรอย่างนี้นะแต่ก็ได้รางวัลนี้ไปนะคะก็แสดงความยินดีด้วยค่ะ
งงเลยอ่ะเออ ใช่แล้วค่ะ แต่โตโน่นี่เหมาะมากที่ได้ลูกกตัญญู
เออใช่ใช่แต่โตโน่นี่เหมาะ
เพราะเป็นลูกกตัญญูจริง
เราชอบชื่อคุณแม่เขาว่า
ชื่ออะไรนะ
สุดลมโชยเท่อะ
ชื่อเท่อะ เราไปเปลี่ยนชื่อดีกว่าสุดลมรักเอ้
เออมันเก๋มันเก๋ดีนะ
ย นะ เลิศ
<laughs> ค่ะก็ยังไงก็นะติดตามได้เหมือนกันผลงานของคุณเป้แล้วก็ความรักของสาวเป้สาวเป้เนี่ยเห็นไหมสาวแพนแล้วก็หนุ่มเป้ค่ะ
ใช่ค่ะตามด้วยอันดับนี้เลยดีกว่านะคะอันดับที่6ค่ะ อันดับที่6นะคะเรื่องราวตรงนี้เลยนะแอนทองประสมพูดถึงเรื่องแผนแต่งงานโอ้โหรุ่นเดียวคุณแอนเนี่ยแต่งกันไปแล้วต่อหลายคู่เลยก็ว่าได้แต่ว่าตอนนี้นะคะคุณแอนทองประสมยังไม่มีแผนที่จะแต่งงานเลยนะคะกับคุณเอทินพันธ์นี่เองนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเป็นแบบว่าเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้นะ
ถูกถูก ค่ะ อ่า ค่ะ ถูกต้อง
สำหรับคุณแอนทองประสมนะคะก่อนหน้านี้เนี่ยจะมีแบบว่าเป็นเจ้าหญิงคือคุณแหม่มพัทยาอิงลิชนะแต่ตอนนี้เนี่ยก็มาเป็นคุณแอนทองประสมกันไปซะแล้วนะคะก็มาให้กำลังใจกันได้เลยนะจริงๆแล้วเนี่ยก็รอลุ้นแล้วกันนะว่าคู่นี้เนี่ยเขาจะแบบว่าแต่งงานกันเมื่อไหร่
ค่ะ แหม่มคัชยา อืม ทองผสม ค่ะ อืม
นอกจากนี้นะคะพูดถึงเรื่องราวความรักทางสาวแอนทองประสมนะคะก็ได้เปิดเผยด้วยนะคะว่ายังไม่พอที่จะแบบโอ๊ยแต่งงานกันจริงเลยขออยู่แบบนี้ไปก่อนส่วนตัวเนี่ยก็แบบว่าไม่ได้กลัวอะไรนะแต่จะแบบว่าเหมือนคู่อื่นหรือเปล่าก็คิดว่าอยู่กับเพื่อนเป็นแบบเพื่อนก่อนดีกว่านะ
ค่ะ เออค่ะ
รู้สึกขาดเขาไปเนี่ยก็แบบว่าไม่ได้มากกว่าเอาว่าพร้อมแต่งเมื่อไหร่จะรีบบอกแน่นอนเลยก็ว่าได้นะคะปีนี้เนี่ยก็แบบว่ายังไม่มีเพราะว่าอยากดูแบบว่าบทที่อยากเล่นจริงๆก่อนเลยนะ
อืม ค่ะ
นอกจากเรื่องงานแล้วนะคะสาวแอนเนี่ยก็แบบว่าเปิดเผยเรื่องแฟนคลับชาวจีนด้วย
โอ้มีแฟนคลับชาวจีนเดี๋ยวนี้ดาราไทยมีแฟนคลับชาวจีน
ใช่โกอินเตอร์กันไปประเทศจีนกันค่อนข้างเยอะเลย
ใช่นะคะก็ <laughs> เมื่อไหร่เราจะได้ไปมั่งเราแถบๆนี้ก่อนละกัน
พี่ว่าไปลาวกันไหมหรือไม่ก็พม่านะ
<laughs> เราขึ้นไปทางแม่สายก่อนละกันนะ
พม่าเหรอไม่เอาพี่อยากไปเวียดนามอ่ะ
นะเวียดนามนะคะก็สาวๆน่ารักต้องใส่หมวก่เขาเรียกว่าหมวก
อืม ใช เพราะว่าเราจะได้ปั่นจักรยานเป็นสาวเวียดนาม
อืมใช่ ค่ะ
แต่หนุ่มเวียดนามพี่ไม่ค่อยเห็นหน้าตาดีเท่าไหร่นะ
มีคนนะ
หรือว่ามีเหรอ
มีคนนั้นคนนึง
หรือว่าเราไม่ค่อยได้ดูหนังเวียดนามเราเลยไม่เห็นว่าหล่อหรือไม่หล่อ
ใช่ มันจะมีคนนั้นคนหนึ่ง
แต่หนุ่มลาวนี่ไม่ค่อยหล่อหน้าด้านขาวๆพี่ไม่ชอบพี่ชอบแบบขาวๆอ่ะ
เออเขา
พยายามมากเลยที่จะหาขาวๆตี๋
อันนี้แบบขึ้นไปแถบเหนือ
ๆแถบเหนือเหรอแต่ปกติพี่ก็ได้ขาวตี๋พี่ไม่ต้องหา
อืม
พี่ก็พูดไปอย่างนั้นแหละจริง
<laughs> เออเดี๋ยวถ้ามันมาเอง
ๆพี่เรื่อยๆค่ะตอนนี้พี่ไม่รีบถามว่าอยากมีแฟนไหมเฉยๆนะ
ไม่รีบนะ เออ
ไอ้ผู้ชายที่มาจีบมันก็ไม่มีไง
ก็แบบจริงๆแล้วอยู่คนเดียวมันก็โอเคเราจะไปไหนทำอะไรแบบเออ
อืม ใช่ แค่เรามีกิ๊กกักกักเราก็สุขใจละ
ให้กระชุ่มกระชวยหัวใจแค่นี้นิดหน่อยๆก็พอแล้ว <laughs> ยังอันก็กิ๊กกิ๊กกักก็มีนิดหน่อย
อะไรอย่างเงี้ยเมียดิได้ปะ ใครเหรอ
คุณแม่ดูอยู่
อ๋อคุณแม่ดูอยู่
ค่ะ
หลอกถามไม่ได้เลยเว้ยเฮ้ย
เออ
สงสัยว่าต้องไปแอบเมาส์หลังไมค์เนาะเพราะว่าเผื่อช่วงนี้จะมีคนเมาส์แบบว่าที่เราพูดกันเยอะนะ
ค่ะ ใช
แล้วก็แอบไปอิตุอิตะว่าเราแบบว่าไปคุยกับเขาไปคบกับเขาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
่ เออนะเอออันนี้เราต้องไป
ช่วงนี้แบบว่าเบื่อคนหลงตัวเองจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้สนใจอะไรไอ้คนที่เราสนใจมีจริงๆนะ
เออ
แต่คนที่เราไม่สนใจมันก็พยายามที่จะแบบว่าเป็นตุเป็นแต่ว่าเราไปคุยด้วยเรากิ๊กกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
มี มี มีมันมีอยู่แล้วคน
เห็นแล้วเป็นพิธีกรมึงเนอะสงสัยอยากมีแฟนพิธีกรหรือไม่ก็อยากมีแฟนเป็นดารา
แน่ๆใช่แล้วนะคะเป็นธรรมดา ใช่แล้ว
ค่ะอันนี้ด่าอันนี้ด่าอันนี้ไม่ได้ชมเนี่ย
ก็ ก็ขำ
หาแน่แน่อีกเหรอ
อันแน่แบบว่าอยากมีแฟนเป็นพิธีกรไง
อ๋อ
อ่ะนะ
ไม่ดูตัวเอง ค่ะอันนี้นะคะก็หมดแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวตรงนี้
ค่ะ ห้าอันดับ นะคะแต่ว่าก็ยังมีอีก
ใช่แล้วค่ะในช่วงหน้านะคะเรายังมีเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะมาฝากกันอีกค่ะ
ค่ะ
ติดตามได้ค่ะ
ค่ะ
ลาฟรองผลิตภัณฑ์ความงามจากประเทศฝรั่งเศส 1 เซตประกอบด้วย โฟมล้างหน้า day cream night cream ราคาปกติ 4,500 บาท พิเศษ ลดเหลือ 2,500 บาท สนใจติดต่อ 0894146656 0894935059 0894146656 0894935059 เฉพาะ 50 สายแรกต่อวัน ลาฟรองผลิตภัณฑ์ความงามจากประเทศฝรั่งเศส 1 เซตประกอบด้วย โฟมล้างหน้า day cream night cream ราคาปกติ 4,500 บาท พิเศษ ลดเหลือ 2,500 บาท สนใจติดต่อ 0894146656 0894935059 0894146656 0894935059 เฉพาะ 50 สายแรกต่อวัน
กลับมาอยู่กันต่อนะคะในรายการ Topten Njoy สดๆทุกวันค่ะ
สดสดทุกวันค่ะ
และช่วงนี้นะคะต้องขอขอบคุณลาฟองค่ะ ผลิตภัณฑ์จากฝรั่งเศสนะคะ เปลี่ยนคุณให้สวยได้ภายใน 7 วันที่เป็นผู้สนับสนุนรายการใจดีให้กับเราค่ะ
ใช่แล้วค่ะจะบอกนะคะว่าลาฟองเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ดีๆเลยก็ว่าได้นะคะพูดถึงลาฟองเนี่ยคุณสมบัติเยอะจริงเลยนะสวยใสได้ภายใน7วันนะคะ
ใช่ ถูกต้อง ค่ะ
ริ้วรอยลดเลือนลงแล้วก็ ทำให้ริ้วรอยเนี่ยฟูขึ้นด้วยภายใน 15นาทีด้วยกัน
ใช่ ก็แบบว่าเป็นตัว night cream นั่นเองทาไปปุ๊บนะคะ
ใช่ค่ะ
หน้าก็จะค่อยๆริ้วรอยมันเขาเรียกว่าไปขี้เซลล์ผิวที่อยู่ข้างในเนาะไอ้ที่เป็นรอยนะมันก็ค่อยๆเต่งตึงขึ้น
ถูกต้อง
และที่สำคัญใช้ติดต่อกัน7 วัน ใช้ติดต่อกันไปเรื่อยๆเนี่ยหน้าดูอ่อนกว่าวัย
ค่ะ
5-7 ปีเลย
ใช่แล้วค่ะตรงนี้นะคะใครสนใจผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้นะคะก็สามารถโทรเข้ามาสั่งซื้อกันได้เลยนะคะที่เบอร์
ค่ะ
0894146656 ค่ะเลขเบอร์หนึ่งนะคะ 0894935059 ค่ะโปรโมชั่นดีพิเศษแบบนี้นะคะแนะนำมากๆเลยล่ะค่ะ
ค่ะ ใช่แล้วนะคะ และที่สำคัญอยากก็สิบดาราคนไหนอย่าลืมเลยนะคะ 4221869 นะคะ ก็สิบกันเข้ามาเยอะๆเลย
ถูกต้องเลยค่ะถ้าพูดถึงอันดับนะเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยดีกว่านะคะ
ใช่แล้วนะคะ อันดับนี้เลยค่ะ อันดับที่ 5 ค่ะ อันดับที่ 5 นะคะ เป็นข่าวอิจฉาตาร้อนตาลุกวาวอีกแล้วนะคะ
ทำไมคะ
เขาจะแต่งงานกันอีกแล้ว
ใครแต่งอีกเหรอโอ้ยปีนี้อ๋อรู้แล้วทำไมปีนี้ถึงแต่งกันเยอะปีหน้าปีมังกรไงพอมีลูกใช่ปะเขาอยากให้มีลูกชายเกิดปีมังกร
<laughs> สาว ลูกทันปีหน้า ใช่
มันก็แบบว่าเป็นความเชื่อไงว่าถ้าได้ลูกปีมังกรเนี่ยจะดีแต่ถ้าเกิดปรากฏว่าลูกปีมังกรชงกับคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ดี ใช่นะคะ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นดวงไม่ดีไป
ใช่
วันนี้คู่นี้เป็นคู่ของสาวบัวสโรชานะคะ กับเจ้าสาวสุดหล่อสาวบัวนี่ก็เป็นน้องชายเอ้ยน้องสาวของคุณบีมกวีนั่นเองนะคะ
อ่าฮะ
สวยอ่ะ
ค่ะ
อยากใส่ชุดเจ้าสาว
หาคู่สิคะน้อง
นั่นน่ะสิคะ
จริงๆเนี่ยวัยเนี้ยเขาก็แต่งงานกันเยอะแล้วนะ
เอาเลยเหรอ
23 24อะไรเงี้ยเอ้ยพี่เห็นแบบว่าบางคนจบปุ๊บแต่งปั๊บก็มี
มีไม่ต้องที่ไหนไกลเพื่อน
เออ ไม่เอาพี่ไม่เอาเพื่อน
ไม่เพื่อน
เพื่อนกัน เราไม่คิดอะไรจริงๆนะ
เราไม่กินกัน
คือไม่ได้ไงก็คือไม่ได้คือเพื่อนคือเพื่อนเราไม่เคยคิดอะไรนอกจากความเป็นเพื่อนถ้าเป็นคนอื่นอะไรเงี้ยมันก็น่าคิดนิดนึง
จริงๆใช่นะคะ
ก็ต้องขาวตี
ข่าวตีน่ากิน
เนียนมากมาย
ดัดฟันไหม
ดัดฟันไหมเหรอ
ดัด
เฉยๆนะ
เฉยๆ เอาละยิ้มด้วยนิดนึง
ก็เฉยๆนะชอบแบบว่าออกแนวเกาหลงเกาหลีอะไรเงี้ย
ใช่แล้วนะคะ
สเปคค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นภาพเอามาให้ดูกันนะคะกับเจ้าบ่าวสุดหล่อนั่นเอง
อือหือ
อันนี้นะคะเขาก็จะแต่งวันเดียวกับคุณบีพีรพัฒน์
ค่ะ
วันที่ 11 เดือน 11 ปี 2011
ค่ะ
แต่งวันเดียวกันเลยนะคะ ก็ยังไงก็นี่มีภาพมาให้ชมกันด้วย สวยงามมากๆเลยนะคะ อืม ก็คุณบีก็จะแต่งวันนั้นเหมือนกันคุณบี่กับสาวลีนา
ใช เลิกดีนะหุ้ยสงสัยว่าไปหาคู่ดีกว่าแล้วแต่ง 11เดือน11ปี11
อืม ทันไหมเนี่ย
ไม่เอาปีหน้าก็ได้วันที่12 เดือน 12ปี12แต่ไม่มีเดือน13เนาะ
12 เดือน12
เพราะเราต้องถัดไปอีก
อดเลย
2-3 ปีกว่าเราจะได้แต่ง
<laughs> แต่ว่าปีหน้าโลกจะระเบิดหรือเปล่า <laughs> ใช่แล้ว
2012 โอ้ my god ที่เขาบอกว่าจะมีแบบว่าสึนามิทับโลก
โอ้ย ใช่ น้ำท่วมโลกอะไรอย่างงี้
มันเป็นหนัง
เป็นหนังนะคะไอเราก็กลัว
เต็มที่ก็แบบว่าอากาศในประเทศแต่ละประเทศเนี่ยจะแปรปรวนไง
บ้านเราหิมะอาจจะตกอะไรอย่างนี้
แต่พี่ว่าไม่ตกหรอกอาจจะมีสึนามิลูกใหญ่หนักกว่าเดิมอะไรเงี้ยนะแต่อย่างต่างประเทศนี่แบบแผ่นดินไหวก็เห็นกันแล้วว่าเป็นหลุมเป็นบ่อกันเยอะมาก
อืม มี ที่มันแย่งน่ากลัวมากเอ่อเนี่ยต้องระวังมีช่วงก่อนไม่รู้ช่วงนั้นไม่รู้พี่บุเซ่เขาฮิตกันหรือเปล่าที่
ใช
ประมาณปี2000มั้ง
อ่าฮะ
ที่เขาลือกันว่าโลกจะแตกโอ้โหไอเราก็คิดใหญ่เลยว่า
โอ้ยโลกไม่แตกอะดิ
เราจะกลับไป
มันก็ปกติอะมันเหมือนไม่คำทำนายอะเหมือนแค่แบบว่าเหมือนโลกเรามันแปรปรวนขึ้นเท่านั้นเอง
นะ ใช่ อากาศใช่แล้วนะคะก็อากาศช่วงนี้เปลี่ยนแปลงบ่อยดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะตอนด้วยอันดับนี้เลยดีกว่านะคะอันดับที่4ค่ะ
ค่ะ
อันดับที่4นะคะกับเรื่องราวตรงนี้เลยนะคะสาวซูซี่กับหนุ่มเจมส์แต่ไม่ใช่เจมส์เรืองศักดิ์นะ
กำลังจะเต้นท่าข้าวมันไก่
ไม่ใช่คนละเจมส์กันแล้วนะ
<laughs> อ่าค่ะ
อันนี้เนี่ยเป็นเจมส์หนุ่มลูกครึ่งนะคะถ้าเกิดใครให้ดูเนี่ยได้เล่นเรื่อง
อ่า
ชื่ออะไรนะ อะไรอะความจำสั้น
อ๋อความจำสั้นแต่รักฉันยาวเออนะ
นั่นแหละ
เป็น
ที่เล่นเป็นแฟนของนางเอก
ชายสาวยารินดาใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
อ่าค่ะ
เชื่อมั่นเลยนะคะว่าสาวซูซี่เนี่ยไม่วีนไม่เหวี่ยงแน่นอนนะคะอนาคตเนี่ยยังไม่ได้มีข่าวดีด้วยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยก็แบบไม่จริงเลยนะที่แบบว่าซูซี่เนี่ยเป็นคนที่แบบว่าวีนเหวี่ยงจริงๆแล้วซูซี่เป็นคนตั้งใจทำงานมากเป็นคนตรงเวลาด้วยนะคะแล้วก็ยังไงเนี่ยก็แบบว่าก็ไม่ได้ปลอบใจเขาหรอกแต่คือให้กำลังใจเขาตัวเขาเนี่ยก็โอเคเหมือนกันนะเขาก็เข้าใจกับข่าวที่เกิดขึ้นเลยก็ว่าได้ค่ะส่วนเรื่องอนาคตนะคะก็จริงๆแล้วเนี่ยเราเป็นแฟนกันมาทั้งหมด4ปีแล้วด้วยกันนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
เรื่องอนาคตเนี่ยค่อยว่ากันอีกทีดีกว่า
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยก็แบบว่าถ่ายทำภาพยนตร์ทั้งหมด2เรื่องด้วยกันนะคะก็จะมี มิดไมล์นะคะกับ30บวกก็ฝากให้ติดตามกันด้วยแล้วกันนะคะสำหรับหนุ่มเจมส์
30บวกนี่ที่คุณพลอยกับคุณเป้ใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะอันนี้อาจจะเล่นเป็นตัวร้ายก็ได้นะ
โอ้ย นะไม่แน่นะคะยังไงก็ติดตามค่ะมากันที่อันดับนี้เลยค่ะอันดับที่3ค่ะ อันดับที่3นะคะเป็นเรื่องของอ้าวอยู่ไหนแล้วเนี่ย อันดับที่3เป็นเรื่องของหนุ่มตูมตามนะคะแล้วก็
ค่ะ
คุณอ้วนรีเทิร์นนั่นเองที่เป็นข่าวกันแบบว่ามีเหมือนกับเป็นกระแสข่าวมาตั้งแต่ได้ตำแหน่ง
อ่าฮะ อือหือ
เดี๋ยวเราต้องรอดู AF ใครได้ตำแหน่งพอได้ตำแหน่งปุ๊บเดี๋ยวข่าวมันจะตามมา
ค่ะ น่าจะประมาณกันยาตุลาแหละ
ใช่นะคะ
กับพี่เชียร์คาชาสุดฤทธิ์มาก
ค่ะไม่แน่นะเพราะว่าแบบเขาก็ดูเป็นคนอันนี้แอบไปดูมานิดนึงเป็นคนแบบอารมณ์ดียิ้มเก่งๆอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่แน่ก็อาจจะได้ตำแหน่งแต่ว่าอันนี้นะคะหนุ่มตูมตามเดอะสตาร์ปีนี้นั่นเองนะคะกับเพลงฮิตเลยรู้จักเขาเพราะว่าเพลงนี้เลยนะเนี่ย
อืม ค่ะ อือหือ ค่ะ
จินตนาการ
อุ้ยเพราะว่า
<laughs> ใช่ลองจินตนาการ
จินตนาการ
เนี่ย
ทำให้เธอต้องหายไป
ถูกต้อง เราก็ร้องได้อยู่ที่ท่อนเดียวนะคะ
ดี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  ไม่มีลมหายใจ
หายใจ <laughs> ก็หนุ่มตูมตามนั่นเองนะคะมีข่าวกับคุณอ้วนรีเทิร์นเขาก็บอกว่าอันเนี้ยไม่ได้คิดอะไรพูดจริงๆเลยนะเอาจากใจเลยเนี่ยคิดแค่แบบว่าเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งที่เคารพนับถือนั่นเองนะคะก็
ค่ะ ค่ะ
เหมือนกับว่าพี่อ้วนเนี่ยเขาจะแนะนำว่าแบบอยู่ในวงการต้องทำตัวยังไงแบบว่า ต้องทำตัวอย่างนี้ทำตัวอย่างนี้ถึงจะถูกอะไรเงี้ยส่วนอัลบั้มนะคะช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงที่ฝึกฝนอยู่ไม่ว่าจะเป็นการเรียนร้องหรือว่าการเรียน
ค่ะ
acting นะคะแต่ว่าก็จะมีงานโฆษณาแล้วก็อีเวนต์มากตอนนี้
อือหือ
แล้วก็จะได้มี โอกาสได้เล่นละครเวทีด้วยเรื่องสี่แผ่นดิน
ค่ะ
ของคุณบอยถกลเกียรตินั่นเองนะคะอันนี้ก็ ต้องติดตามแต่อัลบั้มจะได้เห็นเมื่อไหร่เขาบอกว่าน่าจะปลายปีนี้ตอนนี้ซิงเกิลที่2กำลังจะออกแล้วนะคะยังไงก็รอดูว่าจะเพราะเหมือนซิงเกิลแรกหรือเปล่านะคะส่วนตอนนี้พี่อ้วนเขาป่วย
อือหือ
อยู่ที่โรงพยาบาลก็มีการโทรไปให้กำลังใจบ้างนะคะก็บอกไม่มีอะไรกันจริงๆแต่ว่าสนิทกับพ่อแม่เพราะว่าเวลามานั่งเชียร์ตอนคุณตูมตามประกวดไงแล้วก็เลยแบบว่านั่งใกล้กันอะไรอย่างนี้ก็เลย่คุยกับพ่อแม่เท่านั้นเองไม่มีอะไรเลยนะคะก็
ค่ะ ใช
ไม่ได้รู้สึกอะไรเพราะว่าแบบคือจริงๆเรารู้กันอยู่แล้วว่าอะไรเป็นอะไรอย่างนี้
ใช่แล้วค่ะต่อกันด้วยอันดับนี้เลยดีกว่าค่ะอันดับที่สองค่ะ
ค่ะ